ก่อนที่จะไปดูรายการคุยแซ่บ show
อย่าลืมกด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ครับผมแขกรับเชิญคนต่อไปนะครับผมต้องบอกว่าเป็นตัวแม่อีกคนหนึ่งเลยนะครับของวงการบันเทิงเราครับที่บอกเลยว่าอยู่วงการเนี่ยมานานมากนะครับบอกว่าถ้าใครดูตั้งแต่พี่เขาตั้งแต่สมัยก่อนนะฮะต้องบอกว่าจะบอกใช้คำว่าแปลกไหมยิ่งอยู่นานยิ่งดูดียิ่งอยู่นานยิ่งสวยขึ้นไม่รู้ว่าพี่เขาใช้วิธียังไงนะฮะต้องบอกเลยว่าพี่เขาเนี่ยมีวิธีที่จะบอกพวกเรานะครับยินดีต้อนรับนะครับพี่นุ้ยพิมลรัตน์นะครับผมโอ้พี่ปุ้ย
พี่ปุ้ยพี่ปุ้ย
สวัสดีค่ะ
พิมลรัตน์
พี่ปุ้ย
สวัสดี
ครับผม
สวัสดีครับพี่ปุ้ย
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปุ้ยพิมลรัตน์ 5 4 3 2พี่ปุ้ยพิมลรัตน์ครับผมสวัสดีครับ
ผมกำลังเล็งพี่ปุ้ยสวยขึ้นอีกแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลยอยากจะบอกว่าจริงๆเราเจอกันมานานมากนานมากจริงๆนะคะแล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าอุ้ยพี่ปุ้ยมาอีกแล้วมาทีไรก็มานั่งขายของแล้วของก็แพงด้วยคืออยากจะบอกหลายคนถามอย่างนี้ค่ะทาทำไมหน้า
ครับ ครับ
ครับ
ทามันทำไมหน้าไปหาหมอก็จบเรื่องคุณผู้ชมขาใจเย็นๆก่อนพี่ปุ้ยเนี่ยทำงานในแวดวงแบบสุขภาพความงามอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าอะไรก็ทำได้จะไปเย็บจะไปตัดจะไปดึงจะไปทำเครื่องเนี่ยทำได้หมดแต่ผิวทำไม่ได้จริงๆโกหกกันไม่ได้จริงๆค่ะ
อืม ครับ
แล้วอยากจะบอกว่าถ้าพี่ปุ้ยไม่มี Trylagina กระปุกนี้นะคะวันนี้ไม่มีทางได้มานั่งแบบนี้แน่นอนเพราะปีนี้ก็ย่าง54เข้าไปแล้วแล้วผิวเลข5มันก็ผิวคุณยายคุณย่าดีๆนั่นเองค่ะเพราะว่าเคยหนักมาก่อนนี่พี่
ครับ
ครับ
เอสเดี๋ยวให้ดูเลยเคยหนักมาก่อนสมัยเป็นผู้ประกาศข่าวช่อง3 นะแต่ก่อนนะคะทั้งริ้วรอยทั้งรอยหมองคล้ำเนี่ยโทรมไปหมดเลยค่ะเอาง่ายๆก็คือแก่ปัญหานะคือแก่นั่นเองอะ
ครับผม ครับ
ครับ
ตอนนั้นยังแบบไม่ถึง40เลยนะ
ในรูปนี้ไหมฮะ
ใช่นะคะแต่ว่าส่วนตัวที่เลือกพูด Trylagina เนี่ยนอกจากตัวเองจะอยู่มานานแล้วนะ Trylagina ก็อยู่นานอยู่มาถึง16ปีแล้วนะคะบวกบวกด้วยแล้วเราจะเห็น
ครับ
Trylagina กระปุกแดงเนี่ยในโทรทัศน์บ่อยมากๆหลายที่ด้วยนะคะคุณผู้ชมลองคิดตามนะทั้งสองท่านลองคิดตามถ้าไม่มีคนซื้อจริงๆ
อืม
แล้วถ้าของไม่มีการซื้อซ้ำจริงๆเนี่ยคงอยู่ไม่ได้มาถึงจนป่านนี้มันยืนยันด้วยคุณภาพของสินค้าจริงๆนะคะ
อันนี้จริง ครับ
เอาง่ายๆผู้ชายแบบพี่โน่เนาะพี่เอสพี่โน่นะสมัยก่อนพี่โน่ก็แบบมาดื่มมา drink ของจริงเลยคนนี้นะคะใช้ชีวิตกับโซมมากๆอันนี้ตอนนี้ก็คือไปทำสวนทำไร่นั่นแหละคือพี่โน่เนี่ยจริงๆจะสั่งครีมมาจากต่างประเทศก็ได้นะ
ครับ
กลิ้งเดียวเนี่ยมาส่งถึงหน้าบ้านเลยแต่พี่โน่ก็เลือกใช้ Trylagina นะคะแล้ววันนี้ดูหน้าพี่โน่อีกไม่ถึงครึ่งปีก็จะรับเบี้ยผู้สูงอายุแล้วนะคะ
โอ้
เฮ้ยพี่ปุ้ยจริงเหรอ
โห ครึ่งปีอีกแค่ครึ่งปีเดี๋ยวนะฮะนี่รูปโอ้โห
จริง เนี่ ยจะ60แล้วพี่โน่นะคะแต่พี่ปุ้ยพูดยังไงเนี่ย10
โอ้โห
ปากว่าไม่เท่าคุณผู้ชมเปิดใจลองเองจริงๆนะคะ
ครับ
เมื่อกี้เห็นหน้าพี่ปุ้ยสมัยก่อนแล้วเดี๋ยวให้ดูทั้งตัวแต่ก่อนนะตอนที่ยังอ่านข่าวอยู่นะตอนนั้นมีแต่คนเรียกป้าเรียกป้านะจนเรียกป้าปุ้ยป้าปุ้ยจนเป็น character ในป้าปุ้ยโฟแองจี้เป็นการ์ตูนใช่ไหมคะ
อ่าอ่า ครับ
ก็คือโหปัญหาหนักๆขนาดนั้นที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยทั้งหมดนี้นะแล้วกลับมานั่งในวันนี้นะ54แล้วนะคุณผู้ชม
ครับ
อยากจะบอกว่าคิดไม่ผิดที่เมื่อ5ปีก่อนกล้าเปิดใจใช้กระปุกแดง Trylagina ค่ะ ซึ่งไม่ว่าริ้วรอยคนเราเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะแนวนอน มันมีแนวตั้งด้วยผู้ชายเนี่ยแนวตั้งเยอะเลยดูพร้อมกันนะคะแนวตั้งก็จะมีหว่างคิ้วใช่ไหมก็จะมีร่องน้ำหมากก็จะมีร่องบนปาก ส่วนแนวนอนก็จะมีนี่ใต้ตาที่เป็นยิบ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 นะคะหรือว่าตีนกาหรือว่าเส้นเส้นบนหน้าผากเนี่ยเขาเรียกแนวนอน
ครับ
Trylagina เนี่ยทำได้ดีทำได้ถึงทั้งริ้วรอยแนวตั้งแนวนอนนะคะและมันจะดูบางเบาและจางลงภายใน 14 วัน
อืม
อันนี้ไม่ได้พูดเองเขามีเอกสารรับรองนะคะ
ครับ
และอยากจะบอกคนวัยใกล้ๆกัน 40 บวก 50 บวกเนี่ยนะคะผิวเราเนี่ยมันรอไม่ได้คือถ้ามันพลาดแล้วพลาดเลยนะคะถ้าเจอของดีใช้ไปเลยค่ะเพราะนี่ก็เคยลองเหมือนกันก็บางทีก็เลี้ยวไปลองทางนู้นบ้างลองทางนี้บ้างคุณผู้ชมคะผิวมันไม่ใช่ผิวเด็กๆคือมันผิวคนสูงอายุอ่ะนะต้องบอกนะก็พอมันพังไปแล้วเนี่ยเรียกกลับขึ้นมาเนี่ยเป็น2
อะฮะ ครับ
เดือน 3 เดือน
โอ้โฮ
กว่าจะกลับขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นถ้าเจอของดีแล้วใช้ไปเลยค่ะแล้ว Trylagina 12X เนี่ยเชื่อพี่ปุ้ยค่ะตัวนี้ดีไม่มีผิดหวังแน่นอน
ครับ อืม
แต่ว่าต่อให้พี่ปุ้ยพูดกล่อมคุณผู้ชมไปยังไงก็ตามเนี่ยนะถ้าคุณผู้ชมไม่ได้เปิดใจลองเองไม่มีทางรู้จริงๆค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้จะฟังเพลินๆแล้วต้องลองนะคะรับรองไม่ผิดหวังตัวเนี้ยดีกว่าเดิมเด็ดกว่าเดิมหลายเท่าแน่นอนค่ะและคุณผู้ชมที่ฟังมาจนถึงตอนนี้บอกเลยว่าโชคดีสุดๆเพราะนอกจากคุณผู้ชมจะได้มีผิวสวยแล้วนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้นะสำหรับแฟนรายการคุยแซ่บโชว์โดยเฉพาะเนี่ยยังมีวัตถุมงคลเพิ่มให้ด้วยนะคะที่สำคัญให้เฉพาะคุยแซ่บโชว์ให้เฉพาะแฟนรายการคุยแซ่บโชว์ตอนนี้เท่านั้นคุณผู้ชมยกโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะแล้วก็กดไปที่หมายเลข1577นะคะ1577หรือว่า
อุ๊ย
Line @Trylagina Brand วันนี้ให้แบบ5 นาทีไม่จำกัดสายเลยคุณผู้ชมจะได้อย่างนี้เลยค่ะ
ครับ
คอนโด Trylagina คุณผู้ชมจะได้เซรั่ม2กระปุกใหญ่จะได้อีก2พกพาวันนี้คุณผู้ชมจะได้
นี่ ว้าว
Brightening เป็นสูตรใหม่ของ Trylagina ด้วยและวันนี้นะคะคุณผู้ชมจะได้นี่เลยค่ะเป็นพระสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะคะ
อุ๊ย
ของหลวงปู่กวนวัดตะเคียนทองจังหวัดระยองค่ะอันนี้พุทธคุณนะคะก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยอันนี้จะให้คุณผู้ชมแฟนรายการคุยแซ่บโชว์ไปเลยคุณผู้ชมขาทั้งหมดนี้6ชิ้นไปเลย6ชิ้นจุกๆ10,000
ครับ
กว่าบาทนะคะจ่ายเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้นค่ะแล้วพระสมเด็จเกศทะลุซุ้มผงมวลสารหลวงปู่กวนจากวัดตะเคียนทองจังหวัดระยององค์นี้นะคะคุณผู้ชมนำไปพกติดตัว
ครับ
นำไปบูชาเพื่อเสริมสิริมงคลนะคะพุทธคุณอย่างที่บอกก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยให้กับชีวิตเราค่ะและปกตินะคะทาง Trylagina เนี่ยจะไม่เคยให้พิเศษขนาดนี้นะคะแต่วันนี้เฉพาะแฟนๆของคุยแซบโชว์ที่โทรเข้ามาจองตอนนี้เท่านั้นที่หมายเลข1577นะคะให้ไปเลยค่ะนี่
ครับ
นะคะแล้วก็จะบอกคุณผู้ชมว่ารีบนิดนึงนะคะเบอร์ขึ้นหน้าจอแล้ว 1577 หรือว่า Line @Trylagina Brand นะคะ ไม่ถึง 5 นาทีแล้วนะ
นี่
เซรั่ม 2 กระปุกใหญ่
ครับ
อะไรคะคุณทำอะไรคะ
ทำอะไรครับเนี่ย
ทำอะไรคะคุณคะ
ผมอยากได้1เซตครับผมจะเอาพระสมเด็จเกศทะลุซุ้มปกปักคุ้มครองรักษาดีเจพุทธหน่อย
แคล้วคลาดปลอดภัย
แคล้วคลาดปลอดภัยด้วย
1577 เลยค่ะ รีบเลยนะคะ 1577 หรือว่าจะสแกนแบบพี่พุทธก็ได้นะคะหรือว่า
ครับ
Line @Trylagina Brand นะคะ เซรั่ม 2 กระปุกใหญ่ 2 พกพา Brightening สูตรใหม่ แล้วก็พระสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะคะ รับไปเลยนะคะ จ่ายเพียงแค่ 2,990 บาท แล้วจะบอกคุณผู้ชมว่าบางทีได้ยิน 2,990 บาท อุ้ยยังไงดี แต่จะบอกคุณผู้ชมว่าใช้ไปเลยค่ะ 5 เดือน พอหารมาต่อวันเนี่ยเหมือนเราบำรุงหน้าตอนเช้า 15 บาท
ครับ
บำรุงหน้าตอนเย็นอีก 15 บาท
ตกวันละ
โอ้โห
คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
30
30 บาท
30 บาท
บาท
คุณผู้ชมไม่ต้องห่วง
อันนี้คือใช้ได้ 9 เดือน
โอ้5 เดือนอันนี้จะบอกว่านี่คูณมาให้แล้วหารมาให้แล้วเป็นคนแบบประหยัดมาก
5 เดือนอ๋อ
ๆค่ะ
ครับ
brightening ตัวนี้นะคะ เป็นสูตรใหม่เข้มข้นมาก ๆ คุณผู้ชมค่ะ ใครที่หน้าหมอง ๆ เนี่ยต้องลองตัวนี้เลย ผิวมันจะดูสว่างกระจ่างใส ผิวมันจะดูเรียบเนียน ปกติเนี่ยเขาขายกันเป็นพันเลยนะคะแต่วันนี้ไม่ขายให้คุณผู้ชมฟรีไปเลยในเซ็ตค่ะ
ครับ อุ
แล้วก็ช่วงเปิดตัวแบบนี้ต้องรีบจองให้ทันนะคะ
้ย
ต้องลองต้องลองเลยนะคะสำหรับ brightening ตัวเด็ดตัวนี้ทำมาไม่เยอะค่ะ ถ้าพลาดจองไม่ทันหมดแล้วหมดเลย แล้ว Trylagina เขาจะแบบนี้ของแถมไม่มีขาย
อ๋
ครับ
ของแถมจะไม่มีขายให้แบบให้ฟรี
อ
ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าไทรลาจะเปลี่ยนไปขนาดไหนสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยคือบรรดาพรีเซนเตอร์ปากแจ๋วๆ อยู่ครบทุกคน ขายมายาวนานถึง 16 ปีการันตีด้วยคุณภาพและกาลเวลาแนะนำคุณผู้ชมต้องเปิดใจลองค่ะส่วนตัวพี่ปุ้ยอันนี้ไม่กลัวเสียชื่อเลยกล้าพูดได้เลยว่าเดินไปไหนคนจะเรียกพี่ปุ้ยไตรลาพี่ปุ้ยไตรลา
ครับ
เพราะว่าเรารู้สึกกับตัวเองเลยว่า เออเราภูมิใจผิวเรามันดูดีกว่าตอนเราเป็นืสาวๆเยอะเลยค่ะ
อ ม
ครับ
และจะบอกคุณผู้ชมว่ามันเห็นได้ชัด อยากให้คุณผู้ชมเปิดใจลองจริง ๆ
โอเค
เรื่องของพระสมเด็จใช่ไหมคะ
ครับ
พระสมเด็จมีจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องรีบโทรจองที่ 1577 นะคะ 1577 หรือว่า Line @Trylagina ย้ำโปรให้อีกที เซรั่ม 2 กระปุกใหญ่ ๆ คุณผู้ชมได้อยู่แล้ว ฟรีอีก 2 พกพานะคะ แล้วก็ brightening สูตรใหม่ และพระสมเด็จเกศทะลุซุ้มของหลวงปู่กวนวัดตะเคียนทองจังหวัดระยอง มีจำนวนจำกัดนะคะ จะบอกคุณผู้ชมว่ารีบโทรที่ 1577 โปรพิเศษที่ได้วันนี้ 6 ชิ้น 6 ชิ้นนี่คือยากมากตัวพ่อตัวแม่มายังไม่ได้ 6 ชิ้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครเห็นต้องรีบจองจองให้ทันไว้ก่อน
ครับ
ถ้าพลาดจองไม่ทันหมดแล้วหมดเลย
ซึ่งวันนี้พี่ปุ้ยมานะครับก็คือโปรคือดีมากแล้วไม่เพิ่มสายนะวันนี้คืออย่างที่บอกว่าพระที่พี่ปุ้ยมาแถมนี่คือมีจำนวนจำกัดจริงๆครับ
ดีมาก ไม่เพิ่มไม่เพิ่ม ใช่แล้วมีจำนวนจำกัดค่ะ ตอนนี้น่าจะเหลือไม่ถึง 2 นาทีแล้ว คุณผู้ชมอย่าลังเลนะ เพราะว่าของแถมวันนี้จำนวนจำกัดต้องรีบจองให้ทันที่ 1577 นะคะ 1577 คุณผู้ชมรีบนิดนึง หรือว่า Line @Trylagina คุณผู้ชมจะได้เซรั่ม2กระปุก นี่ให้ไปเลย
ครับ
จะได้อีก 2 พกพา จะได้ brightening สูตรใหม่ของ Trylagina และนี่ค่ะ ที่สำคัญคุณผู้ชมจะได้พระสมเด็จเกศทะลุซุ้มของหลวงปู่กวนด้วยมีจำกัดนะคะ คุณผู้ชมค่ะพุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัย ส่งให้คุณผู้ชมฟรี
สาธุ
รูดบัตรก็ได้โทรไปจองไว้ก่อนพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่าย แต่ว่ากดไปจองไว้ก่อนที่หมายเลข 1577 จริงๆ อยากจะให้ทั้งพิธีกรทั้งสองท่าน แต่ว่ามีจำนวนจำกัด
ไม่ต้องครับผมจองไปแล้ว
อ๋อ
กดแล้ว
1
จองไปแล้ว
ใช่ไหมคะ
เซตเมื่อกี้
สแกน QR code
จองเผื่อผมไปด้วยไหมฮะ
เอาเดี๋ยวจองคุณรีบเลย
สแกน QR code เลยนะคะ หรือว่าหมายเลข
ครับ
1577 หรือว่า Line @Trylagina Brand ต้องรีบนิดนึงนะคะ พระสมเด็จมีจำนวนจำกัดค่ะ
ครับผมขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
เรียกชื่อให้ถูกเดี๋ยวนี้นะ
ผม พี่ปุ้ยครับผมไม่
พี่ปุ้ยครับ
น่ารักมากขอบคุณ
ขอบคุณนะครับพี่ปุ้ย
พี่ปุ้ยครับขอบคุณ
มากค่ะขอบคุณ
ครับ
มากครับผม
ค่ะ
แต่บอกว่า
รับชมรายการคุยแซ่บ show เสร็จแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยนะคะ กิ้งกิ้ง